กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์ครัวคุณย้งวันนี้จะมารีวิวนี่นะ อาหารจานเด็ดเลยนะฮะ ยำกุนเชียงนะฮะยำกุนเชียง เมนูอร่อยๆน่ารับประทานนะฮะ นี่นะฮะส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปนะฮะเพื่อนๆก็ชมและทำรับประทานได้เลยจ้ะ นี่นะฮะอร่อยๆฮะ มาทานกันเลยครับนี่นะฮะ กุนเชียงเนี่ยเวลาเราทอดกุนเชียงเนี่ย เราจะทอดด้วยน้ำนะฮะ ผมได้ทำคลิปการทอดกุนเชียงด้วยน้ำไว้แล้วนะฮะ นี่นะฮะ เพื่อนก็ไปดูย้อนหลังได้เลยครับ ยำกุนเชียงนะฮะ เมนูแซ่บๆนะฮะ นี่อร่อยๆฮะ จะทานกับข้าวสวยหรือข้าวต้มก็ได้นะฮะ นี่อร่อยๆฮะ มาทานกันเลยครับ ส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปนะ เพื่อนๆก็ไปชมแล้วทำรับประทานได้เลยฮะ กับครัวคุณย้งนะฮะ เมนูแซ่บๆนะฮะ จะทานกับข้าวสวยก็ได้ข้าวต้มก็ได้นะฮะ นี่นะฮะ ยำกุนเชียง เมนูอร่อยๆน่ารับประทานฮะ ยำกุนเชียง นี่นะฮะ อร่อยๆฮะ ส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆก็มาชมและทำรับประทานได้เลยฮะ นี่นะฮะ ส่วนประกอบจะเขียนไว้ใต้คลิปนะฮะ เพื่อนๆไปชมกันเลยนะฮะ นี่ฮะ ตอนนี้ก็มาทานกันเลยครับ นี่มาชิมก็ นะ นี่ฮะ ยำกุนเชียงอร่อยๆฮะ นี่นะฮะ น่ารับประทานนะ ส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆไปชมและทำรับประทานได้เลยครับ นี่นะฮะ เมนูเด็ดนะฮะ ยำกุนเชียง นี่นะฮะ อร่อยๆครับ เมนูอร่อยๆฮะ นี่นะฮะ อร่อยๆมากๆนะฮะ มาทานกันเลยครับ ยำกุนเชียง ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจจะได้คลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับไปละกิ๊บๆหอมกุน